สวัสดีครับชาลีสตอรี่ วันนี้ อยู่สวนยาง มาดูช่างตั้ม ฉาบปูน สวัสดีครับ
มาทีหลังบอกฮู้เรื่องเอ้าผู้ใดละเนี่ย น้องเฟิร์นลำบ่เนี่ยเนี่ย เห็นเห็น ภาพนิ่งนึกว่าผีสวัสดีค่ะ นึกว่าผีต้นยาง ป้าป้าเดี๋ยวจะไม่สอนนะใช่ไหม
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เป็นยังไงวันนี้เกือบเสร็จแล้วมั้ง
ครับก็ดานในก็
อื้ม
ว่าจะเอาเสร็จวันนี้แหละ ก็เลยอยู่ด้านหลัง
ช่างตั้มขยันจังเลย ที่ไปนู่นมากัน <laughs> ไปเต่างอย
เดี๋ยวไปปิดเสียงก่อน ปิดเพียงด้วยเนี่ยขึ้นไลน์เลย นะ
เสร็จไหมวันนี้เสร็จไหมครับ
เดียว
อืม
จังว่าว่าว่าจะเอาให้เสร็จอยู่
ก็ยังเหลือก็ ก็ก็ยังเหลือไฟอีกเนาะ
อืม
อืม
จะเอาให้เสร็จอยู่ โอ้ยอย่าอย่าเพิ่งมาสัมภาษณ์เด้อ เพิ่งมาสัมภาษณ์เด้อ เดี๋ยวไปขึ้นไลฟ์ก่อน
วันนี้วันนี้ก็ทั้งวันนี่เนาะ
ครับทั้งวัน
เออทั้งวันเลย
ทั้งวันทั้งคืน ก็บางครั้งก็โน่นเลย <laughs> ถ้าปูนไม่หมด สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็ลงงานขึ้นไลฟ์แล้วนะครับ วันนี้ก็ทำงานไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆครับ
ไปดู
ตอนนั้นก็ล้มเสร็จป้าก็เลยงงว่าไอ้ตัวนี้คือมันอะไรป้ากดผิดกดมั่วกดไปหมดเลย ตอนนั้นป้าไม่รู้
ไม่ตอนที่เราไปเราไปเราไปรอนะ
นี่ก็ข้างนี้สองข้าง
ป้าทอเขาเรียกผ้าอะไรนะ ป้าทอเนี่ยเขาเรียกผ้าอะไร ผ้าคามผ้าคามสกลนครน่ะ ไป search ดูเอาเขาทำด้วยอะไร
อะไรเนี่ย โอ้ผ้าคามเหรอ
เออ
มันเป็นเส้นฝ้ายอ่ะ
จะเอาไปนอกนะ
อืม
ขายคน
ฝ้ายฝ้ายเลยเนี่ย
อ่ะแล้วเราขายผืนอะไร
ผืนนึงก็
เออ
ผืนเท่าไหร่ตัวเอง พี่เขาถาม
ฮัลโหลเอาเปล่า
ไม่รู้
ผืนแปดร้อยสิบผืนขึ้นไป เออสิบผืนขึ้นไปเจ็ดร้อย
มาซื้อสิบผืนผืนละเจ็ด
เพราะว่าราคานี้ไงก็นี่
ผืนเดียวแปดร้อย
เอาวันนี้ทำอะไรครับเนี่ย
เนี่ยให้ชาวบ้านก็เอามาให้ไปดู
ค่ะ
ทำอะไรครับ
อันนี้เดี๋ยววันนี้จะผ้า
แต่ราคานี้
อืม
ผ้าหมู
เราไปดูที่ตลาดสกลนครเท่านี้เลยเวลาเขากลับมาเนี่ย
ผ้าหมูแล้วก็กระหล่ำน้ำปลาให้กิน ผ้าหมู เอานี่มันยังหันไม่หมด
เนี่ยถามป้าซอ
ผ้าหมูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระเทียม
เออเขาบอกว่า เขาลดให้ก็แค่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
ตำกับไอ้น่ะ กระหล่ำน้ำปลาโอ้โหแชร์
ลดให้ตอนนี้เขาบอกว่าหกร้อย
โอ้โห
เล่นดุนดุนเหรอพี่ซอ
ตรงตรงนู้นลมแรง
เขาขายเขา
พริกอะ
ที่ลม
ขายแปดร้อยนะค่าส่งห้าสิบแปดร้อยห้าสิบแต่เรามาซื้อถึงที่เจ็ดร้อยห้าสิบให้เขาไปเถอะชาวบ้าน
ตายหาแล้ว
เออ
ตัดเป็นดุนดุนอย่างนี้เลยเหรอ
มอม
ครับหลังมันลุงครับ
เลือกสีนะเดี๋ยวฟังฟัง ตัวเองเลือกสีแล้วไลน์กลับมานะเพราะตอนนี้ยุ่งมากเลย ยุ่งกับยุ่งทำกับข้าวไม่ได้ยุ่งอะไรหรอก
ไปไปกับเรือหางยาวนะมาสวัสดีครับแดงนะครับสวัสดีครับคุณแหยงขอบคุณมากนะครับไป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 โอ้ยผมหนีรีบเลยนะผมกลัว
เอ้า
ผมกลัวเรื่องนี้เจอกันหลายช่องแล้วนะ
จะรีบไปไหนกันเนี่ย
กลัวมากนะกว่าผมจะได้มาถึงจุดนี้โอ้โหน้ำตาแทบกระเด็น
จะจะรีบไปไหนกัน
สวัสดีครับท่านนะ
ไปตามควายแล้วเนี่ยนะควาย
หาย
<laughs>
ตามควายพี่แดงบอกตามควายโอเคนิดหน่อยนะฮะพี่มนัสตัวเลขนะฮะส่งใจพลังบวกขอบคุณครับ
เออจะรีบไปตามตามใคร โอ้โห
หนีนี่ไม่หนีได้ไงเสียงเพลง
อ๋อเราก็ปิดตรงนี้ก่อน
ลิขสิทธิ์ ลิขสิทธิ์นู่นนะพอปิดแล้วรีบหนีเลย
ไม่ ก็ปิด
หนีนี่ครับผมยิ่งยิ่งกว่าเห็นตำรวจอีก
ผมคิดว่าควายหาย
โอ้
ยิ่งยิ่งกว่าโจรเห็นตำรวจอีก
ครับ
โอ้โหไป
ลงไปแนบเลยนะ
ออกควันดำไปเลยนะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
แนบมานัดเสียดายน้องอ๋อ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณอย่าไป